ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนในเพจอย่าลืมกดติดดาวเพื่อ See First ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Khajee Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะพี่ขจีนะคะจะมาให้เทคนิคนะคะ สาม อย่างนะว่าวิธีการเขียน Post อย่างไรให้ลูกค้าซื้อนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะนะเริ่มต้นที่ข้อแรกเลย มันจะเป็น สาม ข้ออย่างนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง Spec สอง Benefit สาม Advantage นะคะ คืออะไรนะ เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะคะ สเปคอันแรกก็คือว่าจุได้เยอะไหม ลดน้ำหนักได้มาก คือสเปคอะสเปคของสินค้าที่คุณจะขายอะค่ะว่าจุของได้เยอะไหม ใหญ่กว่าไหมเอ่อลดน้ำหนักได้มากกว่า คุ้มกว่า อิ่มกว่า หรือว่ายังไง คืออันแรกคุณจะต้องบอกสเปคก่อนว่าสินค้าของคุณน่ะมันมีคุณสมบัติอย่างไร เพื่อที่ว่าเวลาคนที่เขาอ่าน Post เนี่ยเขาจะได้เข้ามา ถูกไหมคะ แล้วก็ต่อมาด้วยข้อที่สองคือ benefit นะ benefit ก็คือประโยชน์ของการใช้สิ่งนี้ว่ามันจะดียังไง เช่น ทานตัวนี้ลดความอ้วนลดได้ อัตราส่วนเท่าไหร่ในในปริมาณที่ไม่เวอร์เกินไปนะ เออ แล้วมันมันดูแลในเรื่องของลำไส้ระบบขับถ่าย สมมติมีพรีไบโอติกช่วยเอ่อทำให้ normal flora คือเชื้อประจำถิ่นได้ดี ไม่ทำให้เหมือนกับว่าเอ่อลำไส้แบบขี้เกียจเมื่อหยุดกินอะไรเงี้ย เราก็บอก benefit ของสินค้าของเราไปนะคะ แบบในในการเขียน Post นะ แล้วตอนสุดท้ายต่อมานะคะคือ advantage นะคะ คือประโยชน์ที่เหนือกว่านะ ในการเขียน Post เนี่ยเราจะต้องเขียนบรรยายว่าอ้าวแล้วสินค้าเรามันมีประโยชน์ที่เหนือกว่ายังไงล่ะ มันดีกว่าคู่แข่งยังไงถูกไหมคะ เวลาลูกค้าจะตัดสินใจซื้อใช่ไหมเราก็บอกว่าโอเคมันลดน้ำหนักได้ดีกว่า หรือถ้าเป็นประกันชีวิตก็คุ้มครองได้เหนือกว่า จ่ายเบี้ยน้อยกว่า ครอบคลุมได้คุ้มกว่าระยะเวลานานกว่า แต่ระยะในการจ่ายสั้นกว่า อะไรแบบนี้นะคะ อะไรเหล่านี้เป็นการเขียน Post เพื่อแล้วทุกอย่างจะต้องเป็น paragraph สั้นๆ กระชับกระชับนะคะ รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยจะมีสอนในคลาสสุดยอดนักขายนะคะ ซึ่งในคลาสนี้นะจะไม่ได้สอนเฉพาะดีเทลยาอย่างเดียวนะ สามารถสอนได้แบบทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ทุกอย่างอะเซลล์ขายอินเทอร์เน็ตเครื่องกรองน้ำคอร์สความงาม อะไรอะขายยา ขายรถ คือทุกอย่างสามารถเอาไป apply ใช้ได้หมดเลยนะคะ รายละเอียดในคอร์สนะคะ เดี๋ยวพี่จีจะแปะลิงก์ไว้อยู่ด้านบนมุมขวานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนในเพจอย่าลืมกดติดดาวเพื่อ See First ด้วยนะคะ